เราเชื่อนะคะว่าโอกาสมีไว้สำหรับคนที่พร้อม เพราะฉะนั้นเราไม่ได้รอว่าให้เกิดวิกฤตแล้วเราค่อยแล้วเราค่อยเตรียมตัวนะคะ
เราต้องไว้ใจให้คนได้โชว์ฝีมือได้แสดงผลงาน แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้ตัวผู้บริหารเองหรือผมเองอะสามารถเอาเวลาหรือว่าเอาแรงอื่นไปไปหาโอกาสใหม่ๆข้างนอกได้
มันถึงเวลาที่เราต้องสร้างแบรนด์ของตัวเองแล้ว สร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองในฐานะเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์
หลักใหญ่ใจความที่เราได้ก็คือการพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุด เรามันก็นำพาเรามาสู่ความ ยั่งยืนที่มันถูกทิศถูกทาง
สิ่งที่จะเติบโตต่อไปได้เนี่ยมีอยู่สองประการใหญ่ๆด้วยกันก็คือ เราต้องมีความพร้อม ที่ดีนะครับ แล้วก็เมื่อโอกาสมาถึงสองสิ่งนี้ผนวกเข้าด้วยกันก็จะเป็นความสำเร็จนะครับ
เราเชื่อนะคะว่าโอกาสมีไว้สำหรับคนที่พร้อม เพราะฉะนั้นเราไม่ได้รอว่าให้เกิดวิกฤตแล้วเราค่อยแล้วเราค่อยเตรียมตัวนะคะ พอโควิดมานะคะ เราสามารถ ที่จะบริหารจัดการ ถ้าโรงโรงใดโรงหนึ่งประสบปัญหา เราจะย้ายผลิต ไปอีกโรงหนึ่งทันที เราต้องมองว่าคู่ค้าต้องการอะไร ผู้บริโภคต้องการอะไร เทรนด์โลกต้องการแบบไหน เราจะไปจุดนั้นค่ะ มันเลยทำให้เราเดินไปข้างหน้าตลอดเวลาช้าบ้างเร็วบ้างแต่เราไม่เคยหยุดเดิน ปีไหนที่เราเจอปัญหาหนักๆเราก็เดินช้าหน่อย แต่ปีไหนที่เรารู้ว่าปีนี้เราคล่องตัวแล้ว ทีมงานเราพร้อมหลายส่วน support เราเราก็ทำเดินเร็วนะคะ มันทำให้เราได้รับประสบการณ์ ในการผิดพลาดเร็วกว่าคนอื่น สิ่งที่มองไว้ในอนาคต เราอยากพา King Fruit ไปขายตลาดต่างประเทศ ให้ทุกคนได้รู้ถึงศักยภาพ รู้ถึงความอร่อยของผลไม้ไทยนะคะ หลังจากนั้นแล้วสิ่งที่เราจะทำก็คืออยากจะไปสู่ส่วนหนึ่งของตลาดหลักทรัพย์ อยากให้เห็นว่าบริษัทเกษตรก็สามารถไปยืนณจุดนั้นได้ค่ะ
เราก็มีการปรับตัว ในทุกๆระดับตั้งแต่ทีมผู้บริหารเองเราก็มีคิดค้นหาผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาหรือว่าไปหาตลาดที่ยังมีความต้องการแล้วก็ยังมี supply ตรงนี้อยู่ อย่างแรกที่เราทำก็คือเราก็ไปเน้นเพิ่มช่องทางหนึ่งก็คือไปขายสินค้าขายอะไหล่ทางทางออนไลน์มากขึ้นผมคิดว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราเราเราต้องกระจายอำนาจเราต้องเอ่อเขาเรียกว่ามีไม่ได้ไม่ได้เป็นเถ้าแก่คนเดียวเราต้องสร้างทีมงานเราต้องไว้ใจให้คนได้โชว์ฝีมือได้แสดงผลงาน แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้มันจะทำให้ตัวผู้บริหารเองหรือผมเองอะสามารถเอาเวลาหรือว่าเอาแรงอื่นไปไปหาโอกาสใหม่ๆข้างนอกได้แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย การบริหารงานภายในเราปล่อยให้เขาจัดการส่งเสริมให้คนทีมงานได้มีโอกาสแสดงฝีมือแล้วก็โปรโมทให้เขาเติบโตนะครับอันนี้ผมว่าสิ่งผมว่าน่าสำคัญที่สุด
เพราะเรามองว่าจุดแข็งแกร่งของ Eminence เนี่ยคือช่องทางการกระจายสินค้า การทำการตลาด การกระจายสินค้าเนี่ยเรามีทุกช่องทาง เพราะฉะนั้นเราเลยคิดว่ามันถึงเวลาที่เราต้องสร้างแบรนด์ของตัวเองแล้ว สร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองในฐานะเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ เพราะเรามองว่าต่อไปเนี่ยคนน่าจะเป็นการดูแลตัวเองมากกว่าจะไปรักษา น่าจะเป็นเชิงแบบ protection มากกว่าจะไป treatment แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราเลยเริ่มมาจากการทำหน้ากากอนามัยถุงมือถุงมืออย่างธรรมชาติ มาก่อนที่จะมีโควิดปีนึงอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพอช่วงของโควิดมันก็เลยสอดรับ อาจจะเรียกว่าเป็นเป็นโอกาสเป็นโอกาสในวิกฤต ก็ว่าได้เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะ คือทุกคนในองค์กรเนี่ยเราจะมี commitment ร่วมกันที่เราเนี่ยจะเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับคุณภาพชีวิตของคนไทยให้ดียิ่งขึ้น นอกเหนือจากการทำกำไรทำธุรกิจแล้วเนี่ย เราต้องการทำยังไงให้คนไทยมีสุขภาพที่ดีขึ้น อันนี้คือเป้าหมายสูงสุดของเราค่ะ แล้วเราก็ยังจะคง keep เรื่องนี้ค่ะต่อไป
ในวิกฤตที่ผ่านมาของโควิดเราจึงใช้วิธีการ สร้างเศรษฐกิจหมุนเวียนด้วยตัวเราเองหลักใหญ่ใจความที่เราได้ก็คือการพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดเรามันก็นำพาเรามาสู่ความ ยั่งยืน ที่มันถูกทิศถูกทาง คุณจะทำยังไง ให้มันมีความมั่นคงบนความยั่งยืน ให้ได้ถ้าคุณสร้างความมั่นคงบนความยั่งยืนได้ทุกอย่าง มันก็สามารถที่จะไปได้ทุกมิติ
เรามีความโชคดีที่เรามีความพร้อมนะครับ ก็อยากจะเรียนว่าไม่ใช่ทุกองค์กรที่ในสถานการณ์โควิด หรือคุณอยู่ในอุตสาหกรรมที่ดี แล้วจะเติบโตขึ้นต่อไปได้นะครับ สิ่งที่จะเติบโตต่อไปได้เนี่ยมีอยู่สองประการใหญ่ๆด้วยกันก็คือ เราต้องมีความพร้อม ที่ดีนะครับ แล้วก็เมื่อโอกาสมาถึงสองสิ่งนี้ผนวกเข้าด้วยกันก็จะเป็นความสำเร็จนะครับ ปรัชญาของบริษัทนะครับคือ มุ่งมั่นทำความดีเพื่อความสุขของลูกค้าและพนักงาน ถ้าลูกค้าภายในหรือพนักงานของเรามีความสุขนะครับ องค์กรก็จะมีความสุขไปด้วย และการที่องค์กรมีความสุขเนี่ยครับเป็นเรื่องที่สำคัญมาก องค์กรที่มีความสุขเท่านั้นนะครับ จะมองจะมองเห็นโลกทัศน์มีวิสัยทัศน์ที่กว้างนะครับ และก็จะสามารถคิด แล้วก็จะสามารถทำในสิ่งที่พัฒนาให้องค์กรเจริญเติบโตขึ้นไปอย่างยั่งยืนได้ครับ